ฟ้าผ่าดังมาก สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะครับ ก็ ไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะไปนอนในป่า นะครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะเพื่อนๆนะ นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นป่าเต็งรังนะครับ ทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ ฝนกำลังตกนะครับ ก็ลงเม็ดหน่อยๆนะ ครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวผมจะกาง เต็นท์ก่อนนะครับ ตอนนี้ฝนแบบตกแล้วนะครับ ทุกคน ก็ผมก็จะต้องรีบกางเต็นท์กางผ้ายางนะฮะ ตอนนี้ ฝนลงหนักมากนะครับเพื่อนๆ ก็เปียกฝนอีกแล้วนะครับ ผมต้องหา วิธีนะครับ ดึงเชือกใหม่นะครับมันจะหยดตรงกลางนี่มันจะหยดนะ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เปียกหมดเลยนะครับ ผมกำลังดูว่าตรงกลางตรงนี้มันรั่วหรือเปล่านะ เพราะว่าถ้ารั่วเนี่ยนอนไม่ได้นะครับ นะครับ การเอาชีวิตรอดในป่าไม่ได้ง่ายนะครับเพื่อนๆ ฝนแบบโอ้โห ผมก็จะต้อง ทำที่นอนไว้กว้างๆนะครับทุกคน ฝนแบบมาแบบว่าไม่หยุดเลยนะ เปียกหมดแล้วนะครับ ก็คิดว่าเปลผม โอ้ เปลผมยาวนะฮะมันไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ฟ้าผ่าดังมาก ฟ้าร้องดังมากนะครับเพื่อนๆ นี่ เปียกหมดทั้งตัวเลยนะครับเพื่อนๆดูเสียงฟ้าร้องนะครับ ดังมาก ฟ้าแลบด้วยนะครับ เดี๋ยวนะ ดูว่าเปลผมเปียกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย โห โอเคนะครับเพื่อนๆก็ตอนนี้ผมก็กาง เปลเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมเปลี่ยนชุดก่อนนะครับเจอกันนะครับผม โอ้จะรอดป่ะไม่รู้นะครับทุกคนดูนะ ดูนะครับ อันนี้ที่นอนผมนะเสร็จแล้ว ฟ้าร้องดังมาก นะครับก็คือที่นอนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะ ดูอีกทีนะครับ ประเด็นคือตอนนี้ ฝนหยดนะ มันไม่กันฝนเลยนะผ้านี่นะ โอเคนะเดี๋ยวเจออีกทีนะทุกคนนะ โอเคนะครับทุกคนเนาะ เดี๋ยวผมจะขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับตอนนี้ ก็คือว่า ฝนตกไม่หยุดเลยนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับ และอีกอย่างคือฟ้าร้องดังมากนะครับผมไม่กล้าใช้โทรศัพท์เลยนะครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ จุดไฟนะเพราะว่าดีนะที่ผมเตรียมรองเท้ามาหลายคู่นะครับ อันนี้เอาไว้ใส่แบบ เป็นบูทนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ดูที่นอนกันนะครับก็ อันนี้นะครับ ผมก็จะ เข้าไปนอนในเต็นท์แล้วนะเพื่อนๆนะ ผมก็จุดไฟไล่แมลงนะเพื่อนๆ ปิดก่อน ดูซิปก่อนนะครับ ก็ เปผมค่อนข้างจะหนานะครับเพื่อนๆนะเปผมค่อนข้างจะหนานะ ก็คือ พื้นหนานะครับแล้วก็มีมุ้งนะครับ พวกยุงอะไรพวกนี้ก็หมดสิทธิ์ นะครับที่มันก็จะไม่สามารถที่จะมากัดเราได้นะครับ โอ้ ก็นะครับ บางทีนะครับเราไปนอนในป่านะครับสิ่งสำคัญก็คือ เราต้อง save ตัวเองนะครับ เราต้อง save ตัวเองเนาะเพราะว่าชีวิตเรามีค่านะครับ ก็อยู่ที่คนชอบแล้วก็อยู่ที่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน นะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าเราต้อง save ตัวเอง นะครับให้ตัวเองปลอดภัยด้วยนะครับเพราะว่า เราไม่รู้ว่าในป่านี้มีอะไรนะครับ มีทั้งสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่นะครับมีเยอะแยะเลย นะครับแต่ว่าเราก็เคารพสถานที่นั้นๆนะครับที่เราไป นะครับคือเราพาตัวเองไปให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุข เรารู้สึกสบายใจนะเรารู้สึกปล่อยวาง กับอะไรหลายๆอย่าง นะครับในชีวิตประจำวันของเรานะครับ อันนี้ก็ดีนะ เนาะ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับคืนนี้นะผมก็จะพักผ่อนแล้วนะครับ ก็เจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้านะครับผม ก็สำหรับคืนนี้นะราตรีสวัสดิ์นะครับเพื่อนๆครับผมเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม นี่ เมื่อคืนนะเพื่อนๆฝนตกทั้งคืนเลยนะ แบบ หายแล้วก็ตกนะเมื่อเช้าก็ตกอีกรอบนะครับ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะทำอะไรกินนะครับ วันนี้คงไม่ได้ทำอะไรเยอะนะฮะเพราะว่า ตอนเช้าผมไม่ค่อยได้กินข้าว คือผมไม่ได้ค่อยกินอะไรมากมายนะ ก็จะเป็นกาแฟแล้วก็ต้มไข่นะครับเพื่อนๆ โอเคเพื่อนๆไปดูกันเลยนะครับผม ก็เอามาใช้เป็นเชื้อไฟนะครับทุกคน ติดดีมากเลยนะ คือมันดีตรงที่ว่า มันหน้าไหนมันก็ติดอะเพื่อนๆ คือมันจุดหน้าไหนมันก็ติดนะนี่ผมเตรียมไม้นะ อันนี้หั่นเล็กๆมานะครับ เพราะว่า มันถือง่ายนะครับ ส่วนหนึ่งเนาะ เราก็เตรียมเล็กๆน้อยๆมานะครับ แล้วก็มีฟืนนะ นี่นะครับ ฟืนแห้งๆมาแล้วใส่ไป นะครับใส่ไป เรารู้สึกว่าอันนี้มันยังไม่สูงเราก็เพิ่มขึ้นมาหน่อย นะครับ เพิ่มความสูงให้มันหน่อย ฝนตกนะฮะชื้นเลย นี่พร้อมนะครับ ดูน้ำ โอ้เดือดแล้วนะทุกคน ผมก็จะเทใส่ นะ เทใส่เลยนะ แก้วไม้ไผ่ ก็ถ้าเพื่อนๆไล่ไปดูคลิปเก่าๆผมจะทำงานไม้ไผ่นะครับ แต่ทีนี้เรา รู้สึกว่า มันถึงจุดหนึ่งของมันแล้วนะครับ ก็คือจุด เขาเรียกอะไรอ่ะ เพื่อนๆที่ติดตามผมนะ สมัยก่อนนะผมก็ทำงานเกี่ยวกับ งานไม้ไผ่ นะครับ ดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็เลยมันถึงจุด อิ่มตัว ถึงจุดหนึ่งนะครับ ผมก็ได้เข้าใจหลายๆอย่างนะครับ สุดท้ายก็ ผมก็เลือกที่จะ ทำแบบนี้นะครับ ผมก็เลือกที่จะ ทำแบบ ใช้ชีวิตอยู่ในป่านะครับเพื่อนๆ มันรู้สึกว่าสบายใจนะครับ แล้วก็บางทีมันก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะ เราได้กลับมาใช้ เชื้อเพลิงแบบสมัยเก่านะครับ จุดไฟ มีฟืนแค่นั้นเราก็อยู่ได้นะครับ อยากให้เห็นว่าเราไม่ต้องมีอะไรมากมายเราก็อยู่ได้นะครับเพื่อนๆนะ นี่กาแฟผมนะ ต่อไปผมจะต้มไข่นะครับ รู้สึกว่ายังไงนะ โอ้ เคลือบด้วยอะไรวะเนี่ย ไฟฟ้า ผมจะต้มไข่จับเวลานะครับเพื่อนๆ ผมจะไม่ ต้มไปเลยนะครับ ผมจะรอให้น้ำเดือดก่อนนะ ผมจะรอให้น้ำมันเดือดก่อนแล้วค่อยใส่ไข่นะครับ โอเค เดือดแล้วนะครับ ผมก็จะกินตอนเช้ากินไข่นะ ใส่ไปแล้วหนึ่ง สอง ไม่ทำเมนูอะไรยากนะ เราก็กินไข่ต้มเลยนะ ไข่ต้มกับกาแฟนะครับทุกคน ใส่ไป ต้มไป จับเวลานะ จับเวลาก็ตอนนี้ 6:55 นะครับ ก็ประมาณ 10 นาที ไม่เกินนะ 10 นาทีก็ประมาณ 7:05 นาทีนะครับ โอเค ทุกคน มันเดือดดังมากเลยอ่ะ ขอดูหน่อยนะ ว้าว ดูดิ แค่ไข่ต้มนะครับเนี่ย นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปแรกผมนะ ผมไปกับเพื่อนนะครับ The Chef Bovit นะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมขอเปิดหม้อหน่อยนะ นี่ทุกคนดูสิ ก็พอแล้วนะครับ ประมาณนี้นะทุกคน โห ควันเข้าตา เกือบ เสร็จแล้วผมก็จะดับไฟนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าควันเข้าตานี่แสบตานะครับทุกคน แล้วก็ต้องดับไฟนิดนึงนะ เราต้องเอาน้ำมาช่วยมันนะ ประมาณนี้พอนะครับ โอเคนะครับ ดับไฟนะ โอ้ ไข่ใบนี้แข็งว่ะ ทุกคน แข็งอะ โอเค นะ ผมก็จะแกะ
นี่นะครับ ไข่ต้ม จิ้มหน่อย ไข่ต้มน่ากินมากเพื่อนๆ3 ใบ นี่ครับผมมีไข่ต้ม3 ใบนะ นี่นะครับ โอเคสุดยอดมาก
นะครับแล้วก็มีกาแฟนะ นี่ครับมีไข่ต้มกับกาแฟทุกคน ก็คือ เรามากินกันเลยนะ เช้านี้นะครับกินง่ายๆนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ ผมก็จะได้มีกาแฟเนาะ แล้วก็ไข่ต้มนะครับ สเต็ปเดิมนะครับผมก็จะ เคารพสถานที่นะครับก็เราไม่รู้ว่าเราอยู่ในป่าเนี่ยมันมีอะไรนะ ก็เคารพสถานที่นะ โอเคนะครับ ก็ ปกติแล้วเวลาเราเดินป่าเราก็จะ ทำแบบนี้นะฮะเวลาเราเดินป่าแบบ ไกลๆหรือแบบลึกๆนะฮะ สมัยก่อนก็ทำกันนะ กินกันนะ แค่ไข่ต้มก็อร่อยแล้วเพื่อนๆ อร่อยมาก คราวนี้ผมจะไม่กินอะไรเยอะนะครับ นี่ กินกัน กาแฟ โอ้ แมลงต้องมาเนี่ย ไปไกลๆ อร่อยมากเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าฝนพายุลูกนี้นะครับ มันเป็นเขาเรียกอะไร เป็นพายุทิ้งช่วงทิ้งแบบทิ้งฝนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า มันก็ตกมานานแล้วนะ เป็น เกือบเป็นเดือนแล้วนะครับ เพราะว่าชาวบ้านก็ตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวด้วยนะครับ ผมว่า <laughs> ก็ลำบากกันเลยนะ เพราะว่า ถ้าเราเกี่ยวข้าวเนี่ย ถ้าฝนตกมาก็ชื้นนะครับ มันก็ไม่ดี นะครับ ถ้าแห้งมันก็ ชาวบ้านก็ตีไวนะครับ ตีไวหรือ จะเข้าลงสีลงโม่หรืออะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ทีเนี้ย ผมได้ขึ้นไปบนดอยผมก็เห็นชาวบ้านกำลังเกี่ยวข้าวนะครับ ก็แอบได้ยินว่า ถ้าตกนานก็แย่เลยนะครับ ทำให้ข้าวขึ้นราได้ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณที่คนให้กำลังใจนะครับผม อย่าลืมติดตามเรื่อยๆนะครับ หรืออยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ได้นะฮะ ขอบคุณจากใจจริงนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมขอตอนนี้ฝนยังเริ่มลงเม็ดแล้วนะฮะ ผมก็จะขอเก็บอุปกรณ์หรืออะไรต่างๆนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ